แล้ว ถามว่าพระอนาคามีเนี่ยเกิดได้ไหม เกิดได้ เกิดอะไรก็เกิดเป็นพระพรหมนะ ไม่ใช่พระพรหมสีหน้านะ พระพรหมคืออะไร พระพรหมคืออะไร พระพรหมไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนนะ พระพรหมคือจิตที่มีเมตตา กรุณา มุทิตาอุเบกขา นี่แหละคือพระอนาคามี พระอนาคามีก็คือพระพรหม เพราะฉะนั้นพระอนาคามี เกิดได้ แต่เกิดกุศล เกิดความดี เกิดเมตตาเกิดกรุณามุทิตาอุเบกขา ไม่ใช่ว่าพระอนาคามีเกิดไม่ได้ละ เกิดไม่ได้ อย่างนั้นก็ ทำดีไม่ได้ละนะพระพุทธเจ้าบอกว่า อย่าหยุดอยู่ในกุศลนะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ดีกว่านี้ยังมี นะถ้าเกิดกุศลเกิดความดีใหม่ไม่ได้อย่างนี้ก็แย่เลยนะ ก็เลย นะ หยุดอยู่ ในกุศลละหยุดอยู่ในการทำความดี เพราะฉะนั้นคำว่าเกิดเนี่ยนะจำไว้นะ คำว่าเกิดเนี่ยไม่ได้หมายถึงเกิดทางร่างกาย ไม่ใช่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ แต่เกิดนี่หมายถึงอะไร เกิดนี่หมายถึงเกิดทางจิตวิญญาณ และต้องเข้าใจว่า เกิดคืออะไรไม่เกิดคืออะไร ไม่เกิดนี่คืออะไร ถามโยมไม่เกิดเนี่ยคืออะไร ไม่เกิดกิเลส ไม่เกิดความชั่วไม่เกิดทุกข์ อันเนี้ยไม่เกิด แล้วถามว่าเกิดคืออะไร เกิดก็คือเกิดกุศลเกิดความดีใช่ไหมเกิดเมตตาเนี่ยเกิดสติ เกิดปัญญาเนี่ยเกิดได้ เนี่ยมันต้องรู้ว่าอะไรควรเกิดอะไรไม่ควรเกิด นะไม่ใช่กวาดทิ้งหมดเลยนะ บอกว่าพระอนาคามี ตายแล้ว ไม่เกิดเนี่ย นะไม่เกิดนะก็เลยไม่ต้องเกิดความดีเลย <laughs> ไม่เกิดความดี คือไปสอนแบบฤาษีนะคือพวกฤาษีเนี่ยเขาก็จะสอนแบบนี้แหละคือดับหมดเลยนะ ดีก็ไม่เอา ชั่วก็ไม่เอาเนี่ยเขาก็ดับหมด อย่างนี้มันก็ ไม่เกิดปัญญาเลย นะเราต้องมีปัญญาสิอะไร นะควรเกิดอะไรไม่ควรเกิด อย่างความโลภความโกรธความหลงเนี่ยควรเกิดไหม มันก็ไม่ควรเกิดเนี่ย แล้ว ความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยควรเกิดไหม มันก็ควรเกิดเนี่ยไม่ใช่เรียนธรรมะแบบ หลับตา หรือว่า เป็นคนตาบอดอะไรเงี้ยนะคือไม่รู้ดีไม่รู้ชั่วอะไรแล้วก็ ดับหมดเนี้ย นะเหมือนกับ จะจับโจรเข้าบ้านใช่ไหม เวลามีขโมยเข้าบ้านเนี่ย นะ แล้วก็จับโจรด้วยวิธีการไหนรู้ไหม เผาบ้านเลยเนี่ย ทุกวันเนี่ย ศาสนาพุทธปฏิบัติธรรมก็จะเป็นแบบนี้แหละจับโจรเข้าบ้านด้วยการวิธีเผาบ้านตัวเอง มันไม่ใช่เราจับโจรก็จับโจรสินะไม่ใช่ไปเผาบ้านอะไรพวกนี้ ก็จับโจรเรียกตำรวจมาจับโจรเอาโจรออกจากบ้านไปก็แค่นี้นะ ไม่จำเป็นจะต้องไปเผาบ้าน นะเช่นกันการปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไป ดับกุศลอะไรดับคุณงามความดีอะไรเราดับเฉพาะอกุศลก็พอ ดับความโลภความโกรธความหลง แค่นี้ก็พอละ นะส่วนกุศล นะความดีความเมตตากรุณาเสียสละมันจะเกิด ก็ยิ่งดีใช่ไหม ก็เป็นคนมีน้ำใจเนี่ยเป็นคนเสียสละเนี่ย ถ้ามันยิ่งเกิดเนี่ยยิ่งดีเนี่ย ไม่ใช่ว่า ไป ไม่เกิดอย่างเงี้ย ตายแล้วก็ ตายสูญหมดเลยความดีความชั่วอะไรก็ตายหมด อันนี้มันก็เถนตรงไปมันสุดโต่งกันไป นะไม่มีปัญญา นะเพราะฉะนั้นปฏิบัติธรรมเนี่ยมันต้อง ปฏิบัติธรรมให้เป็นถ้าไม่เป็นเนี่ย ศาสนาพุทธก็ไม่เจริญ นะ เด็กมันก็ไม่เอาหรอกเนี่ยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ เนี่ยเอาวิชาพระพุทธศาสนา เอาไปให้เด็กเรียนนะ แล้วถามว่า นะอาตมา พูดสั้นๆนะ ก่อนที่จะเอาวิชาพระพุทธศาสนาเนี่ยไปสอนใครไปสอนเด็กเนี่ย ถามว่าคนสอนเนี่ยมีธรรมะแล้วหรือยังเห็นไหมถ้าคนสอนไม่มีธรรมะนะเผลอๆเนี่ย นะคนสอนยังกินเหล้า นะยังสูบบุหรี่อยู่แล้วสอนเนี่ย มันจะได้ผลไหม มันไม่ได้ผลหรอกแล้วเขาจะดูถูกธรรมะด้วยนะ เขาจะดูถูกดูหมิ่น นะสอนแล้วก็ มันไม่มีน้ำยานะเพราะอะไรเพราะคนสอนก็ ยังปฏิบัติไม่ได้ นะยังกินเหล้าเมายาอยู่ นะเขาก็จะนะตีทิ้งเลย ยิ่งสอนเนี่ยยิ่งเสียเลยนะ เพราะว่ามันไม่ศักดิ์สิทธิ์มันไม่สำคัญ นะเพราะครูสอนก็ยังทำไม่ได้ นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการสอนธรรมะเนี่ยมันจะต้องปฏิบัติด้วย ถ้าจะเอาธรรมะไปสอนเด็กเนี่ย ผู้สอนก็ต้องมีคุณธรรมมีศีลห้า ลดละอบายมุขให้ได้ จึงจะไปสอนนักเรียนได้ ถ้าครูสอนเนี่ยยังปฏิบัติไม่ได้ ยังฆ่าสัตว์อยู่ยัง ประพฤติผิดในกามอยู่ยังกินเหล้าสูบบุหรี่อยู่เนี่ยอันนี้ยิ่งสอนเนี่ยยิ่งทำลายศาสนา นะไม่ได้ช่วยเด็ก นะไม่ได้ช่วย ศาสนาที่แท้จริง นะเพราะว่าเป็นตัวอย่างไม่ดี คนก็เข้าใจผิดนะคิดว่าศาสนาพุทธเนี่ย มันก็ เป็นเรื่องแค่ นะตำราเลยแต่ปฏิบัติไม่ได้นะเพราะไม่มีใคร ปฏิบัติมีแต่คนสอนเท่านั้นนะ สอนใครๆก็สอนได้แต่ว่า ปฏิบัตินี่มันปฏิบัติ ไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นความล้มเหลวของพระพุทธศาสนาเลยแล้วที่สำคัญก็คือสอนแล้วเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ย ไปติดยึดเนี่ย นะไปติดยึดว่าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ นะแล้วก็เถียงกันทะเลาะกันใครมีความเห็นแตกต่างเนี่ยโดยเฉพาะปุถุชนเนี่ย นะก็จะมาเถียงกับอริยชนด้วยซ้ำไป นะเพราะว่าอริยชนเนี่ย ท่านก็จะ นะมีความเห็นเนี่ยไม่ตรงกับปุถุชนปุถุชนเขาก็มีความเห็นแบบมีกิเลสตัณหานะ แต่ว่าอริยชนเนี่ย ท่านมีความเห็นในการลดละกิเลส เพราะฉะนั้น ความเห็นมันก็จะไม่ตรงกัน แล้วนี่แหละจะเป็นบาปของ ปุถุชน นะที่จะมาเพ่งโทษพระอริยะหาว่าพระอริยะเนี่ย นะสอนไม่ถูกสอนไม่ตรงเลยแต่ตัวเองเนี่ย ยังไม่ได้ปฏิบัติอะไรยังไม่ได้ถือศีล แล้วก็บอกว่าจะมาพิทักษ์พระพุทธศาสนาเลย นะ เนี่ยนรกกินหัวหลายประการเพราะว่า ไปเพ่งโทษไปจัดการพระอริยะเนี่ย อันนั้นก็ไม่ใช่ฐานะนะ ไม่ใช่ความเจริญนะแต่เป็น ความเสื่อมนะของชาวพุทธเลย ที่ไม่เข้าใจไม่ปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้อง ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ นะเดี๋ยวเราก็มาสวดมนต์